วันนี้เรามา ทำบุญไหว้พระที่วัดดอนขนาน มาถึงวัดแล้วครับ นะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา เสร็จแล้วเราก็มา ไหว้พระ กราบพระประธานที่พระอุโบสถใหม่ ต่อนะครับ ภาพจิตรกรรมบนฝาผนังสวยครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ สวัสดีครับ
ไปต่อแถว แม่ ต่อแถวนู่น แถวเขาอยู่นู่น
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด
แทรกเขาไม่ได้นะต้องต่อแถว
ลอดลอด ลอดลอดโบสถ์นะครับ ลอดโบสถ์เพื่อเป็นสิริมงคล ผู้มีจิตศรัทธา มาลอดโบสถ์ครับเยอะมากเลย วันนี้ ตรงกับวันพระใหญ่ สาธุ เชิญทำบุญบริจาคกับ เจ้าบุญมีนะครับ อันนี้โคกระบือ สาธุ ครับท่านผู้ชมหลังจาก ทำบุญไหว้พระที่อุโบสถ หลังเก่าและหลังใหม่เสร็จแล้วก็ได้เดินมาอีกฝั่งหนึ่ง ของวัดนะครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ ของที่วัดเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูป ปั้นใหญ่นะครับเป็นรูปพระพุทธเจ้า ปางปรินิพพานนะครับ ผู้คนก็ มากราบไหว้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับวันที่มาถ่ายทำ ผู้คนก็ มาทำบุญเยอะครับ ท่านผู้ชมถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปผมนะครับ และดูให้จบคลิปนะครับท่านผู้ชม ผมได้จุดธูป ตัวเลข สามตัวนะครับผมจุดธูปขอ เจ้าปู่เจ้าย่านะครับ ตัวเลขจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไว้เสี่ยงโชคดูนะครับเผื่อจะโชคดี ถูกรางวัลนะครับ เชิญท่านผู้ชมมาเที่ยวได้นะครับ ที่วัดดอนขนานจังหวัดนครปฐมนะครับ สวยมากครับวัด ใหญ่มาก และวิวสวยครับ เดี๋ยวเราจะมาบูชาธูป ธูปที่มีตัวเลข ขอโชคจากพญานาคนะครับ สีโสวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุตยัมปิกายวาจากิตังอวทานาคาเทวดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสา ธาที่ว่า ที่วัดก็จะมี องค์พญานาค ให้บูชาด้วยนะครับและ กำไล ข้อมือ แหวนก็มีนะครับ แหวนพญานาคก็มี ข้างล่างก็เป็นกำไล ก็จะมาบูชา ดอกไม้ธูปเทียน ไป ไหว้ พญานาคนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูป ขอโชคลาภ จากปู่นะครับ จากปู่จากย่า และจะจุดธูป ขอโชคขอลาภจากปู่ด้วยนะครับ สาธุ กายวาจจิตตังอาวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจจิตตังอาวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิกายวาจจิตตังอาวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สาธุ ขอบารมี เจ้าปู่เจ้าย่าพรประทานโชค ประทานทรัพย์ให้แก่ข้าพเจ้า และลูกหลานด้วยเถิด ก็เดี๋ยว จะ จุดธูป จุดธูป
นั่งตรงนั้นนะไม่ต้องลุกมานะ
จุด
เดี๋ยวเนี่ยทูบมันโดนในนี่หนูแตก
เดี๋ยวเราไประหว่าง
ได้ส่องไฟเขาจะ
เดี๋ยวจะจุดธูป ดูตัวเลขนะครับว่า ปู่จะ ให้เลขอะไร มาดูกันครับ
เป็นยังไงบ่
รอดูเลขธูปจากปู่นะครับ กายวาจจิตตังอหัวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลโภปิโยนาคะ ขันธปริตังสาธุ ปู่เจ้าปู่เจ้าย่า ขอสามตัวตรงๆนะครับเจ้าปู่เจ้าย่า ท่านผู้ชมคอยดูนะครับ ว่าปู่จะให้ สามตัวตรงๆ เป็นเลขอะไร คอยดูนะครับ มาดูเลขธูปปู่ครับว่า เจ้าปู่เจ้าย่าจะให้อะไร ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับ ผมเห็นเป็นเลข หนึ่งแปดเจ็ด ก็ขอให้ปังๆเฮงๆสามตัวนะครับสาธุสาธุ ขอให้สามตัวแตกนะครับสวัสดีครับ